ลำดับต่อไป เรียนเชิญนายเอกชัย ออกการมา รองผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค
คือส่วนตะวันออกของจังหวัดพื้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นที่ดอน เนินเขาที่ราบสูง ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกือบร้อยละเจ็ดสิบ จังหวัดฉะเชิงเทรามีเนื้อที่ประมาณ สามล้านสามแสนกว่าไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด อำเภอ เก้าสิบสาม ตำบล แปดร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อยเก้า แห่ง มีจำนวนประชากรและประชากรแฝงรวมจำนวน หนึ่งล้านคน มีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่านกลางจังหวัด ทำให้ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ฝั่งขวาส่วนตะวันตกของจังหวัด มีเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำ
ติดน้ำสำรองเลยก็อันนี้ที่อ่างนี้นะที่อ่างสำรองนะ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยเพื่อเพื่อ
ตรงนี้นะครับ ประมาณห้าแสนลูกบาศก์เมตรครับ
โอ้ไม่เพียงพอ
ครับ อีก
โอเค
อีกโครงการ เติมน้ำจากภูมิพล นะครับเนื่องจากว่าถ้าภูมิพลเติมมาได้นะครับ มีต้นน้ำเนี่ย เราก็โปรยน้ำอย่างนี้ครับจากจากตรงพระรามหกนะครับผ่านบางพลีมา ก็ลงลงแม่น้ำบางปะกง แต่ในขณะเดียวกันที่คลองพระองค์ชัยทิศที่เรามีสถานีมีสถานีสูบน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็สูบไปเติมบางพระได้ ในเมื่อเรามีน้ำจากจากแก้พระยาบางเนินนะครับ ก็มีความสำคัญเชื่อมโยงกับกับพีทีได้ครับ
อ่างบางพระไม่มีแห้งนะ ตอนนี้
ไม่แห้งครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ไม่มีแห้ง โอเค
ครับ
โอเคตรงนี้โอเค
ก็คือจากจาก
เออ
ตรงนี้คือที่ฉะเชิงเทราครับ ก็คือ รับน้ำจากที่ปากปากคลองลำเลียงพัดแล้วก็มาเข้าคลองนครเนื่องเขตซึ่งหลักหลักก็คือมันจะมีสองส่วนถ้าฤดูหน้าน้ำเราเราจะใช้ ที่คลองนครเนื่องเขตแต่ถ้าเอ่อพอถึงระดับที่แบบว่าคุณภาพน้ำเริ่มเริ่มไม่ดีเราก็จะเริ่มขยับขยับจุดสูบไปซึ่งซึ่งเราใช้จุดสูบสองจุดก็คือใช้คลอง คลองพระองค์ชยานิธิเป็นหลักครับซึ่งก็ต่อมาจากคลองปลายของ
เราต้องดูว่าไม่ให้มันมีความเค็ม
ครับใช่ครับ
ต้องดูว่าไม่ให้มีความเค็ม ต้องดูว่าในประตูที่ต้องทำป้องกันน้ำเค็มสำคัญ ครับแล้วก็เลยต้องเตรียมการในเรื่องของ ไอ้อ่างเก็บน้ำดิบเนี่ย จะต้องเอาไว้ใช้ตลอด ระยะยาวเลยครับ ไม่ใช่ว่าฤดูแล้งก็ไม่มี หรืออะไรก็เสนอ จากเอ่อเสนอจากเขาโครงการ โอเค
ระวังหล่นลงน้ำครับ
อีกอีกตะกล้องตะกล้องไปเห็นให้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 นายเห็นเครื่องสูบน้ำ
อ่า ครับ กล้อง
น้ำสูบน้ำแบบดิบเข้าคลองนี่ไง
เครื่องสูบน้ำเข้าสระเก็บน้ำ
เข้าคลองเข้าสระเก็บน้ำน้ำน้ำนี่น้ำดิบเพื่อไปทำน้ำประปาต่อไป นี่จะสูบเข้าจากจากคลองเนี่ยขึ้นมาเอามาใส่ไว้ที่นี่นะ เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บอ่าประชาชนอ๋อนายกอบจ นายกอบจนี่ต้องดูแล
คันสามคันสามครับใช่ครับนายครับนายคันสามครับ
เชิงเทราและทุกจังหวัดในประเทศไทยในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นี้เป็นไปได้ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ได้ช่วยทำงานให้กับประชาชนและการตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขให้บรรลุวัตถุประสงค์พร้อมทั้ง เสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจในการดำเนินงานและขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความอยู่ดีกินดี รัฐบาลต้องการให้ทุกคนนั้นอยู่ดีกินดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราพยายามทำมาตลอดระยะเวลาสามปีซึ่งรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินการมาทุกเรื่องนะครับในเรื่องโครงสร้าง